สวัสดีครับ มาพอกับหนุ่มนาในคนเก่ากันและเป็นคนเดิมครับพี่น้อง วันนี้ มาเฮ็ดเมนู
ทาตัวนี้มันแห้งๆกันเลยนะ
ไก่อบฟางสู่พี่สู่น้องเบิงสู่พี่สู่น้องซิม บ่ได้ซิมดอกเลยผมซิม <laughs> มาเบิ่งกรรมมาวิธีครับ มื้อนี้มากับตากล้องคู่ใจเหมือนเดิมครับ ตากล้องว่าเร่งๆแน่ว่าซั่นหิวข้าวว่าซั่น นี่
อืม
ตะไคร้
แซ่บบ่
มื้อนี้มากับทีมงานครับ เหมือนเดิมครับมื้อนี้แต่ว่าบ่ให้เพิ่นออกคากดอกย่านเพิ่นดังกรอ หั่นตะไคร้
เออดีดี ยุงกินขาไปแล้ว
เป็นฝอยหรือหยาบก็แล้วแต่ตามใจมักครับ สูตรไผสูตรมัน
บ่ได้ซื้อแป๊บซี่เนาะสู
ตอนนี้โบราณสูตรโบราณ
เอากระแตกระต่ายเพิ่นเพิ่นมักอันนี้ มาโคกจืดเนาะ เอาเราแป๊บซี่จะเป็นยังไงเฮาว่ามักบ่คือกัน
ช่วงนี้บ่ได้ไปไสครับโควิดหลายเฮ็ดแต่เมนูไก่แหละครับสู่พี่สู่น้องเบิ่ง ตอนพี่ตอนน้อง
บ่เห็นมันสุกบ่วะ
ทีมงานก็เหมือนเดิมครับสาวนี้ปิดเทอม บ่ได้ไปไสบ่ได้ไปสอนทางใดเพิ่นก็ได้ เสียหมูเพิ่นกะ แล้วมันแล้ว
ซอสบ่
สอดอ
แห้งๆมาละเออแล้วมาสิเอา เดี๋ยวยันดิง ดิงน้ำมันหมู
หมูอ้วนมันสิทนบ่เนาะพี่น้อง
โอ้ยเย็น
เกือบทุกมื้อ <laughs> นี่ครับ สูตรนุ่มหน้าในนี่ขาดบ่ได้เลยตัวนี้ หอมปีหอมปี ภาษาไทยเขาเอิ้นอิหยังก่อคุณครู
ผักชีใบเลื่อย
<laughs> ผักชีใบเลื่อย มันสิหอมนะครับตัวนี้
เอาบ่ มันชื่อผักชีฝรั่งบ่
ได้ได้ ได้คือกัน
เอาบ่
บ่จักคือกันบ่เคยสอนนักเรียน
อืม
บ่รู้คือกันมั่วไป
สอนแต่ตัวเอ
โอ้เอกภาษาอังกฤษครับ
No
<laughs> เอ้ยดีใจน้ำเอื่อยน้ำหนองครับ
โอ้ยแสดงว่าเขาก็คงเป็นสอนสปสสแล้ว
มีฝรั่ง
อยากดี แต่สีก็ไม่หมดเลย อย่างนั้น ไปเปรี้ยวมาช่วย
อืม
เอาก็ใส่นี่น้ำครับ
อืม
ใบนี่จังหน่อย
โอ้น้อย
ใบยังก่อนเลย ใบมะกรูด ไปกินหอม
อันนี้บ่าวดำปื้อบ่เข้ากล้องนำบ่บ่าวดำปื้อ
เบาดำปืด
แต่มันคล้ายๆนะ
ดันทางพุ่นครับ มันบอกว่าตอนมันสุกเพิ่นสิมาอยู่ว่าจัก ปึ๊บ ขาดบ่ได้ครับตัวนี้
เอาแก้วมานำ นี่น้ำมันเลย นี่ตัวซื้อเลย จะตั้งมาแข็งหายบ้างมั้ง ว่างเลย ไม่น่าเลย
ระวังไฟ หายังซอดอก
เดี๋ยวขออนุญาตละเลงครับจังมาเบิ่งใหม่ ครับผมเรียบร้อยครับ จะเห็นบ่เห็นดอกดำปื้อโลด <laughs> ต่อไปก็เป็นการคลุกเข้า เดี๋ยวขออนุญาต ให้มันเขาเนื้อเขา หนังก็จังน้อยครับ
มั่วอีกบ่ต่อใครลงเหรอ
อันนี้กวดอีหลีกวดอีหลีนี่
กวดเลนครับกวดเลนขวดเป่าเราอย่าทิ้ง นี่ประโยชน์ครับขวด
มันเกิดใส่เสียแล้ว หาไป
ใส่ให้เบิ่งแล้วบ่เสือ
เลือกพี่อ้วน
บอ เออ
คุณอยู่แอนจังหน่อย
บ่ทันได้ซักเลยบ่ทันได้ใส่
อืมข่อยใส่แล้วเด้ ใส่ดอกเลย
ต่อไข่พี่นะ
แขนตกไปเสียมั้ยไง
แน่
แต่ว่าหน่อยกว่านี้บ่มีอีกแล้ว
มันสิใส่บ่ได้
น้อยคนนี้ใส่บ่ได้
เออหน่อยกว่านี้ก็ใส่บ่ได้
น้อยกว่านี้มันน้อยแฮง
แม่น แต่ดีก็สีแดง
พอดีเนาะมือกล่องเนาะ
สีนั่นล่ะมันงาม สีเหลืองคือเห็นแต่อีเมลหรอกใส่นางปัก
นางปัด
เอาน้ำจิ้มขวดเขียวให้นะ
สูตรโบราณ
โอ้สวยเขียวในคิ้ว
คิดโบราณบอกสูตรโบราณไปก่อนมือกล่องว่า
ขวดเก่านะ ขวดอีกขวดนึงมา เป็นขวดเก่ากับขวดใหม่
บ่
รสดีครับหันนี่ตัวนี้เหมือนเดิมครับ
ไม่เลยวะ
เอามามันออก
ปึ๊บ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 
โอ้ โหโหโห
โอ้เหมือนเดิมเหมือนเดิม
วันทาแป้ง
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เอามันออกลูก
ไปเอาของที่ไหน
มันหมุนออก
สูตรหนักๆเหมือนเดิม
ให้มันอยู่กับเหรียญกันเนี่ยเอิร์ดจังค่อย
มันใหญ่
อย่าไปจับอย่าไปจับมากินเข้ามาอย่าไปเฮ็ดอย่าไปเฮ็ด
เดี๋ยวกินซะก่อนลูกก็สร้างมัน
ปึ๊บ
มันบ่เป็นหยังอย่าไปเฮ็ดมัน
มันดมกันให้มันดมกัน
ปลามักนัวเลยครับ ยังอยู่ด้วยที่เว้ย
อย่าเหยียบเด้อหมาหมาหน่อยเฮาออกมา
เขาบ่ได้เฮ็ดหยังเลย
ขูดหัวน่ะอยู่
อย่าเหยียบหมาเฮาเด้อ ผมได้น้ำกลนกันยัว
ซอส
อย่าจำปู
ทุกคนเราบ่เอาออกเลย
ไปเคลียร์ให้หน่อยสิ
ออกมาจังเลยล่ะ
มันน่ะแม่นบ่จากเนาะค่ะมันหลาน
แม่มาจะ
มันเดียวเดียวดิ
มาใหญ่หยอกมันอยู่บ่
เว้น
ถ้าอันนี้คือมันคืนกู
ขออนุญาตคุกเข่าครับ
มีความสุขอยู่มันคืนที่โอ้มันคงบ่เสีย
อันเทียบงงเลย
ยังใหม่ลาย
แล้วคืออะไรงงยิ้มออกเนี่ย
มันว่าแม่มันได้หันหันหันใส่
แม่งใหม่หลาย แม่งใหม่หลายแม่งเอแท้ที่ผัดแมงปอม
ใส่นมมันอยู่ใส่เอิด
ไม่เอาแม่มันเลย
เออ
เอาให้มันกิน
หิว
เข้าหัวแล้วมันเข้าใจ
โอ้โห
อืม
อุ้ย
ครับครับ เบิ่งแล้วนะครับ
ขวดนี้ผ่าน ผ่านขวดเก่านี่
รู้สึกว่าน้ำจิ้มมันเป็นน้ำจิ้มอันนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ผ่านได้หม
หอมขนาดครับพี่น้อง
ผ่านได้โซดอ โซดอผ่านได้
แบบหอมครับ ไอ้น้องผม โอ้ย ขวดได้เนาะผ่านเนาะสปอนเซอร์
ตัวนี้ผ่านเลย เอามาเอาไป
โอ้ ย บ่มันหยังครับ
ลองเบิ่งใส่จานหน่อยหนึ่งมึงจะสิคิดอันนี้ปานอะไรเว้ย
กินมัน
มันหมักหรือเปล่าวะ
ได้อยู่
ว่าไหนคิวอีหลี
แม่นมันคิวคือหยังวะ
อบบ่ครับบัดนี้อบเอาบ่
จากขวดนี้คิวขวดนี้ผ่าน
อบเอาครับ อบเฟือง
เบ้ยใจซี่
เออแม่นแม่นหมูตัวนี้แซ่บเลย
สูตรอบฟางสูตรโบราณเฮา
อีหลีนี่ตัวมันอยู่หลังตู้ของเฮาตัวนี้
แม่น
อยากให้ซี่
เดี๋ยวขออนุญาต
มันเป็น
น้อง
เก็บ
ของปลอมของแท้เอง
ขาก่อน
แบบแบบเป็นแค่ว่ากินมันขึ้นนะ
อืม
แซ่บแซ่บตัวตัวนี้คิวอีหลีนี่
ตัวที่แดงเนี่ยเนี่ย
มันไม่มันมัน
โอ้ยอยู่แต่ว่ามันแสบดังจัง
นี่
เอาโทรศัพท์เสียไปเอาไป
หอมครับ แบบหอม หอมอีหลี
จากบ้าน
ถือไปยัง
มันสิเหยียบเลย
มันได้บนที่คุณ
ถือไปยัง
เอ้า
ถือไปยัง
มันเหลือน้ำมันเหลือน้ำเขา
นอน
โอ้ย
ผมอีหลีดำปื้อดำปื้อ มันเดียงน้ำปลาลงอีกนะ
เอาน้ำปลาไป
สอดบอลเริ่มปะ
น้ำปลาน้ำปลาเอามา
ครับผม
ว่ามันว่ามันจะกินนมได้นะมันเออ
ดำปื้อก็บอกเขามาไก่แล้วครับมื้อนี้มันมีอัน
เออ
ทีมงานเพิ่นลงมา กินเนื้อย่าง เปิดดีๆเปิดดีๆ
ที่จะกิน แต่ใช่ใช่ใช่
ใส่เลยใส่เลย
พอบ่
พอโอ้ย คักแล้ว
กูบอกให้พ่อเนาะ
โอ้ยมันแดงหาย
ไปไปเที่ยวเขาไปให้กิน
คนหัวคนตีเปียบ
เดี๋ยวมันต้องไปล้างมือโอ้มันสิกินนมเออมันสิกินนม
อบครับ
เพื่อนโอ้โห ข่อยไปอันเอาน้ำกับปุ่นกันเด้อ
เอาขึ้นก่อนนะ เอาตอนไหนสุกเลย
เอาออกแล้วทาง
อันนี้ออกจากไหนเด้อ
แต่ว่าแต่ว่าปิ่งมัน
ทางนี่
โอ้มัดแอวพร้อม
แหบหัวดี
มัดเอวครับพี่น้อง
ไปไปไป
สูตรนุ่มหน้าในต้องมัดเอว
อย่าสวมแง่ของมือซะก่อนท่าน
ไปทำอุ่นอุ่นอุ่นกินก่อนเออน้ำซุปปู
เชื่อซะก่อนเนี่ย
ไหลลงไปทั้งผล
เน็บเมียนไว้พร้อม
ไข่แตก
แม่แม่มันเลยนุ่มคือเยอะเลย
เมื่อนมน้องติ อาเจนเฝ้าหยอก
เนี่ยไปเอาซุปมันเรือเด็ก
อย่าไปหารักนมลูก
ทำไมเราหายไปเร็ว
มัดขาไปพร้อมมัน
บอก
อืม
ว่าของพ่อว่าฮู้แล้วฮู้แล้ว มีกล้วยอยู่บอกกล้วย
เบิ่งสีพี่น้องเบิ่งสี
อมลูกไม่เลยกินนม
โอ้ย
เดี๋ยวนมขวด
นมวัวไม่ต้อง
ตาเด็กน้อยเขาบ่ให้กินนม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 สัตว์เด้อลูกมันสิแพ้
ไม่ไผ่
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวจังไปเบิ่งครับขอเตรียมสถานที่ข้าวหนึ่งครับ โอเคครับพี่น้อง เรียบร้อยครับมาหอดหมองหอดบอลแล้วหอดฐานเขาแล้ว ต่อไปก็เป็นการเอาปิดงุ่มเพิ่นครับบัดนี้
ทุลักทุเลเด้อพี่น้อง มันยังแซ่บเฮ็ดกินยามมื้อแลงพี่น้อง
คักเนาะ ปึ๊บเรียบร้อยครับ ต่อไปก็เป็นการ ถม ลิ้นอยู่บ่
ลิ้นหยัง
ง่อย
อิหยังคือว่าลิ้น
ฮัลโหลเนาะลิ้นอยู่บ่
โอ้ <laughs> ลิ้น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 
ลิ้นอยู่บ่ โอ้ยลิ้นจังไดมันบ่ฮัลโหลเจ้าก็ได้
ให้บีบฝากล่องคักเด้
ถมครับ เพื่อบ่ให้มันฟิว คันฟิวนี่ขวนเขานี่ว้าย เรียบร้อยเลยล่ะครับ
ไปพี่น้อง ให้ บ่าวนาในเรา
เฮ้ย ผมก่อนจะเบิ่ง
ไปเบิ่งตอนประชุมเพลิงเลย จักหน่อย รอไก่สุกพี่น้อง
อ้าวโอเคครับพี่น้องเรียบร้อยครับต่อไปเป็นการประชุมเพลิง เดี๋ยวขออนุญาต นั่งเอียงเกาะ <laughs> นั่งสงบนิ่งซะก่อน
บ่ไหม้ตั่ว
บ่ไหมบ่ไหมเสื้อโลดนา
อ้อ
เซฟแคนาดาเขานี่
<laughs> เชฟแคนาดา
ดีเป็นยังโง่มาบ้านได้ผู้สาวติด
อ้อ
เกือบได้เมียฝรั่งยังวะ
อันนี้ต้องต้องต้องกะเบิ่งบ่ครับต้องจับเวลาบ่ครับหรือจั่งใดนี่
บอครับในความรู้สึกของผมเองครับ
โอ้โหความรู้สึกมีผิดพลาดอยู่บ่นี่
กะ ตลอดครับ
<laughs> ความ
อาจจะมาเบิ่งครับพี่น้อง คักระบาด มาส้มครับ พี่น้อง ได้เวลาเป็นอันเป็นมงคลเลิกแล้ว ขอนำทุกท่าน เข้าพบกับไก่อบหนุ่มนาใน เป็นไงมือกล่อง
ยังดุนอยู่ อู้กำสึกหมึก โอ้ย อีกน้อยหนึ่งนี่เรียบร้อย
โอ้ยสุดยอดครับ ฝีมือมาจากแคนาดาอีหลี
อีกน้อยหนึ่งนี่เรียบร้อย
อีกน้อยนึงเรียบร้อยเลย สุดยอดเอาเดี๋ยวจังไปถาเบิ้งครับ เอามาครับพี่น้อง เอาจริงในบาทนี่บ่เฮ็ดเล่นแล้ว เพราะว่ามันเดึกแล้ว <laughs> มันหิวเข่า มาครับสำหรับนมหน้าในบ่เบาหลายดัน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  มาครับ ดัมเปอร์ กินน้ำอยู่บ่ มาเด้อ อุ้ยพี่น้องเอ้ยสุดแคนาดาเฮา ข้าตะเบากัน ครับเออ นี่แหละ มันได้รสชาติของอูมามิ มาแล้วครับ ไปบ้านกินเขากินน้ำพี่น้อง
อืมปลาเต็มเลยนะ
ซุปเนี่ยก็สุดยอด บอผมมือกล่อง
โอ้มือกลองดันเนื้อย่างอะเด้
สุดยอดครับ คลิปได้คลิปนั้นมือกล่องเฮา
ท่าบ่ไหว
ทีมงาน ส้มทีมงานครับ ดันจนเบิดทีมงานกันเลย
เป็นไปได้ผม
ดับเบิลเอาวะ
เดี๋ยวมันนำมาขาย
นี่มันนั่ง ไงอ่ะ
บอกว่าจะกินอันนี้สิ
บอก
แบบเอาสีอื่นก็ได้แต่ว่าเป็นยี่ห้อนี้
เดี๋ยวมันจะไปเบิ่ง
แต่ถ้าไม่อยากได้รอยอย่าเอาสี
อืม
อย่าเอาสีเหนือ ไม่ใช่สีอื่น
บอก มื้ออื่นเราสิมาจำ
เพราะว่า
หิวเขาไปเลยครับ
เอยน่ะ ห่วงเขา ทำไมไม่ใช้ครีมกันแดดยี่ห้อนี้ด้วยทำไมไม่ใช้ยี่ห้อนี้ แต่ว่าแบบหมายถึงว่า ถ้าสมมติว่ารอยสิวรอยยังรอยห้าใส่เฉยรอยเข้าใส่อะไรเลยนี่รอยที่เราเรียกว่าเพิ่นเป็นสีตรงนี้หลายไง
แม่ตะขาง
ทีมงานทางเลย
ถ้ามันบ่มีเลย
เอาทีมงานทีมงาน
เอามากินนะ
อืม
เอามาใส่เนี่ยใส่ใส่นี่นะ เอาไก่มาว่างในมองนะคะเจอาทิตย์นี้ ปีกตัดตัดคนอันนี้ด้วย ตัดไปหน่อย เอาวัดแก้ว
ครับเอาเนื้อง่วงอบขักมาจากเนาะ
ไม่กิน
ลองลองจากมืออะ
เนาะอบอบปินเนาะ
เดี๋ยวเขามาเอากันบอกนะเจ้า
ฝากพี่ตอนนอกเบิ่ง
มันจะมีเนื้อ
ช่วงนี้ดันได้ใกล้ได้สิเป็นเก่าเลย
อืม
โอ้ยบ่มี
โควิดเป็นเหตุ
โอ้ยนะ
โอ้น้ำซุปมันที่เด็ดไร
ถุงเลย เดี๋ยวใช้มันตัวถุง
เอา
เอามา ตัวใส่ตัวลูก ตัวตัวใส่ตัว
มาเดี๋ยว
เอาจังไรก็ฝากพี่ต้อนน้องไปซ้ำหนึ่งครับ เมนูนี่ เดี๋ยวสิขออนุญาตดันกับทีมงานต่อครับ อย่างไรก็ฝากเลยนะครับหนุ่มนาในในช่องนาในชาแนลฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับมื้อนี้หนุ่มนาใน ฝากพี่ตอนน้องไปซ้ำหนึ่งครับเมนูนี้สวัสดีครับ